ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะทอง นับทอง ตอนนี้อารงไปรับเพื่อนนะครับ นู่นนะฮะ เมื่อคืนสงสัยไม่ได้เข้าบ้านนะครับ นับทอง มาแล้ว ผม วันนี้ก็ มายืนเฝ้านะฮะ นกนะครับ เฮ้ยน้อยหน่านะฮะออกมาแล้ว นะฮะจะได้กินผลแล้วนับทาง ทาง มาแล้ว ก็เปียกแท้เนี่ยฮะ ทองก็เปียกแท้ โอ้ย ไม่ได้เข้าบ้านบ่ฮะ อาหลงก็อยู่ตรงนู้นนะครับ มานอนกับผมนะฮะเห็นนับทองมาก็โอ้ ไปไป นกเยอะมากนะครับ มาเร็วขึ้นมาเร็ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกนะครับ น้อยหน่านะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทองเอ้ยทอง เมื่อคืนก็ ประมาณถึง6 โมงกว่าๆนะฮะ หรือว่า1 ทุ่มนะฮะ พี่โนวิ่งมาที่เถียงนะครับ น้องอยากเข้าบ้านนะ น่าจะ อยากจะเข้าบ้านนานแล้วนะครับถึงจะวิ่งมาหาผม ดอกลิ้นฟ้าก็ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นดอกไม่เป็นอะไรเลยนะฮะเป็นแค่ครั้งเดียว นะครับ ตัดกิ่งไปปักก็ได้นะครับ คืนก็ตีหนึ่งกว่าๆนะฝนตก อาหลงเห็นนับทองนะก็วิ่งมานะครับ วิ่งมารับนับทองนะครับ นับทองกลัวจ่อย นะทอง มาเลย นะ เห็นใบตาลนะครับ ใบตาลวิ่งมานะฮะ สงสัยอยากจะมาเล่นด้วยนะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ จะเล่นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวดูอาหลงนะฮะ รถ เข็นก็จอดท่าทางประตูนะฮะ <laughs> เมื่อวานเขาไปตัดหญ้านะครับ เด็กเยอะนะครับเอารถเข็นเข้าไม่ได้นะฮะ อับทอง ไปตาลตีได้น่ะ ไปกวนเด้อ ดู นะครับว่า อับทองจะเจออะไร อาหลงยืดเส้นยืดสายแล้วน้อง มานี่มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็ว หลงหลงทองทอง อ้าวอ้าว ไม่ทัน <laughs> นกค่อนข้างจะเยอะนะฮะแถวนี้นะฮะ กินข้าวนะครับ ลุงศรีก็ใส่เรดาร์ไว้แล้ว มาเมื่อไหร่โดนนะครับ ต้นมะพร้าวก็ <laughs> จะตายบ้างจะไม่ตายบ้าง หาทอเบื้อง ขึ้นเลยนี่เลย ขึ้นเลย ให้ไปตายเนี่ยยังฮะ เราต้องบีบบีบดูนะฮะ นะ จ่อยให้เด้อ ตัวเสบเนี่ย ไอ้มึง เฮ้ย เฮ้ย อันตึนตึน เฮ้ย ไอ้ อดง อดงไป โอ้ย ไอ้คนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย ดื้อ ไอ้มันลินกับหลงหัวไปแล้ว นะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ